สวัสดีคร
สวัสดีคร
บั
บ
วันนี้พบกับพวกเราในรายการแม่สายวาไรตี้มิวสิคคลับโอ้โห
แม่สายวาไรตี้มิวสิคคลับนะฮะ
วันนี้เป็นรายการแรกของเราเลยนะกันผม
ใช่ครับ
เป็นคลิปวิดีโอแรกเลยนะครับผมในวันนี้นะผมเราจะมา cover เพลงกัน
cover เพลงอะไรครับน้องเอ็ม
ให้ทุกคน สิ่งสำคัญนะผมของไดเอนโดฟินแล้วกันนะครับผม
ใช่ครับผม
คลิปวิดีโอนี้คลิปวิดีโอแรกเลยโอ้เหนื่อยเหนื่อยใจ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่านะครับ
ผมเอ็มมือคาห้องแล้วกันนะครับผม
ค่ะดิฉันร้องนำนะคะส้มโอค่ะ
ส่วนผมก๊อฟครับผมก๊อฟ The One Feeling นะฮะ
โอ้โห ไม่พลาดที่จะแนะนำวงเลยนะพี่แหมฉีกก่อนเลย
อ่าฮะ
ยังไงเดี๋ยวเริ่มต้นด้วยงานเพลงแรกเลยก็แล้วกันนะคะ
ครับผม
ครับผม
รับชมรับฟังเลยนะฮะ
โอเคครับ
ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันไม่กล้าจะสัญญากับคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกลหรือวันไหนจะต้องรักลาฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ ใจทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มีให้มาตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก เมื่อที่รู้วันนี้ตอนนี้ฉันก็มีแต่ความอุ่นใจ รักที่เราให้กันคือสิ่งดีงาม แม้สุดท้ายจะเหลือเพียงฝัน หรือจะเป็นอย่างไรก็ตามฉันจะทำวันนี้ให้ดีดังใจ ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ ใจ ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก
จบไปแล้วนะครับกับ
งานเพลงแรกนะคะสิ่งสำคัญนั่นเองนะคะ
ครับผม ยังไงก็ติดตามผลงานเพลงของพวกเราได้ที่ เพจมิถุนาละกันนะครับผม
แม่สาย อ่าฮะ ร้านมิถุนานะครับผมก็น้องเอ็มก็เล่นคาฮอนอยู่ที่ร้านมิถุนานะครับ
ใช่ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้ก็มีเพจด้วยนะครับกับร้านบรรยากาศดีๆอ่าอ่า
ใช่ครับมีเพจ
ดนตรี
นั่งชิลๆ
นั่งสบายสบายชิ
เพราะๆนะคะ
สบาย
วๆนะครับผม
ค่ะ
ๆอ่าฮะ
แหมอย่าตั้งหงิดสิพี่ โอ้โห
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นนิดนึง
<laughs> แหม
อย่าเพิ่งตื่นเต้นสิครับ
นิดนึง
รายการนี้รายการแรกนะครับผม
ครับผม
ยังไงก็
สำหรับเราสองคนนะคะยังก็ฝากด้วยก็แล้วกันนะคะในช่วงเวลาที่เราขึ้นร้องนะคะแล้วก็เล่นนะคะเป็นช่วงเวลาตั้งแต่กี่โมงคะพี่เอ็มค่ะสามทุ่มครึ่งจนถึง
สามทุ่มครึ่ง ถึงสี่ทุ่มครึ่งกันเลยทีเดียวนะครับผม
อ่าฮะ
แล้วก็เราก็จะพักเบรกกันครึ่งชั่วโมง แล้วก็เล่นอีกทีหนึ่งห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวนะครับผม
ครับผม
เป็นเวลาสองชั่วโมงนะครับผมเจอพวกเราได้ที่ร้านมิถุนานะครับผมทุกวันนะครับผมถ้าไม่ป่วยไม่ไข้แล้วกันนะจ๊ะ
ค่ะ
โอเคฮะ
ครับผมเดี๋ยวเรา
สำหรับร้านเรานะคะเปิดกี่โมงคะพี่เอ็ม
อ่าฮะ
หกโมงเย็นครับผมจนถึงเที่ยงคืนเลยทีเดียวนะครับผมถ้ามีเลทนิดหน่อยลูกค้าอาจจะไม่ออกร้านก็ตีหนึ่งตีสองก็ว่ากันไปนะครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วก็ส่วนพี่ก๊อฟนะคะช่วงนี้ทำอะไรเอ่ย
ตอนนี้ผมก็กำลังทำผลงานเพลงอยู่นะครับก็ตอนนี้ซิงเกิลแรกก็ถูกปล่อยไปแล้วนะครับชื่อเพลงว่ารู้ตัวก็ช้าไปนะครับ
โอ้โห เพลงซึ้งๆครับ
ก็ชื่อวงว่า The One Feeling นะครับตอนนี้ก็กำลังทำผลงานที่สองกันอยู่นะครับก็คิดว่าน่าจะประมาณเดือนหน้านะครับกลางๆเดือนเมษายนนั่นเองนะครับผม
ครับผม อื ม ครับผม
ครับผมแล้วก็ติดตามเพจของพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ The One Feeling นะฮะ
โอเคนะครับผม
ครับผม
ค่ะยังไงก็เดี๋ยวต่อกันเลยกับเพลงที่สองก็แล้วกันนะคะวันนี้เราหยิบมาฝากกันสองเพลงนะคะ
ครับ อ่าฮะ
เพลงที่สองชื่อว่าเพลงอะไรเอ่ยคะพี่ก๊อฟ
ไกลแค่ไหนคือใกล้นั่นเองนะครับ
โอ้โหเป็นเพลงซึ้งๆอีกแล้วนะครับผมวันนี้
ครับก็จะเล่น
ค่ะไปฟังกันเลยแล้วกันค่ะ
อ่า
cover นะฮะ cover ในแบบเสียงของน้องส้มโอนั่นเองนะครับ
ครับผมในฉบับสไตล์ของแม่สายวาไรตี้มิวสิคคลับนะครับผม
อ่าฮะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังกันครับผม
ค่ะ
ครับผม
two one
one
two
two
three
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนดังเป็นสะพานที่มีปลายทางคือใจ ของเธอ ยังคงมุ่งก็หวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด กับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้นภายในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน คงจะดีไม่น้อยที่เธอบอกให้ฉันได้รับรู้ ความในใจของเธอเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้ แต่ทำไม ม ดูนานนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
บอกที
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังอีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย
หนึ่งในเพลงไกลแค่ไหนก็ใกล้นั่นเองนะคะ
ครับผม
ก็เป็นงานเพลงของ
เป็นเพลงของ Getsunova นั่นเองค่ะ
อ๋อโอเคนะฮะนึกว่าจะลืมไปกันซะแล้วนะ
ใช่ครับผม อ่าฮะ
<laughs>
ผม
ครับผม
ค่ะแล้วก็ เชิญเยาวชนนะคะเข้าร่วม
อือฮึ
เข้าร่วมเข้าร่วมชมรมของเราด้วยก็แล้วกันนะคะ
ครับผมครับผม
ยังไงก็ขอฝากติดตามแม่สายวาไรตี้มิวสิคคลับด้วยก็แล้วกันนะคะ
Music Club นะผม
ครับ
ตามลิงก์
ด้านล่างนี้เลยนะครับผม
ด้านล่างนี้เลยนะคะ
อ่าฮะ
ส่วนวันนี้เราก็ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำกับ
สตูดิโอลันลานั่นเอง
ลันลา อ่าฮะ
อ่าโอเค
นะคะ
ลันลาสตูดิโอนะครับก็มี
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับคุณพี่
พี่เบิร์ดนั่นเองนะฮะ
ครับผมขอบคุณ
ค่ะ
ครับผม
พี่ๆทุกคนมากเลยแล้วกันนะครับผม
ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยก็แล้วกันนะ
ครับ
ครับ
คะติด
ผม
ผม
แล้วก็ฝากติดตามเพจด้วยก็แล้วกันค่ะ
ครับ
สำหรับวัน
ครับผม
ผม
นี้
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุก
สวัสดีครั
ๆค่ะ สวัสดีค่ะ
บเย้
โอ้พี่เอมอ่ะสวัสดีแล้วอ่ะ
โอ้ กูสวัสดีก่อนเลย
เฮ้ย
หาย
<laughs> ยังพูดไม่จบสำหรับวันนี้อยู่เลยอ่ะ
นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มีให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก